ดูท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มา เชฟชาตินะครับจะมาเป็นทำเป็นคอร์สนะฮะเป็นคอร์สหรือว่าจะเป็น recipe หรือว่าจะเป็นการหาต้นทุนนะฮะสำหรับ ซอสเซี่ยงไฮ้นะฮะท่านผู้ชมนะซอสเซี่ยงไฮ้นะเชฟชาติจะเปลี่ยนแบรนด์จากซอสเซี่ยงไฮ้ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับซอสเซี่ยงไฮ้ตัวนี้นะวันนี้ตั้งกล้องไกลนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวเตาเนี่ยนะฮะมีความร้อนนะครับเชฟชาติเลยตั้งกล้องไกลนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ ซอสเซี่ยงไฮ้ รูปแบบเดิมนะฮะท่านผู้ชมนะเชฟชาติเปลี่ยนนะฮะ เชฟชาติจะมาใช้เป็นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นแบบกระปุกแก้วแบบนี้นะครับนะฮะ ราคาย่อมเยาลงนะครับนะฮะราคาย่อมเยาลงนะครับ ไม่ถึง1ใบแดงท่านผู้ชมนะฮะฝากอุดหนุนด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะทักทายกันได้ทั้งช่องทางYouTube นะฮะรวมถึง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะฮะ นะครับ พิมพ์เข้ามาว่าสนใจก็ได้นะครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะโพสต์ เป็นรูปแบบคลิปให้อีกทีนึงนะครับวันนี้เป็นการไลฟ์สดนะเชฟชาติมาหา คือว่าจะ สิ้นเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมสิ้นเดือนนี้เชฟชาติจะ วางจำหน่ายในรูปแบบ ใหม่แพคเกจจิ้งแบบใหม่นะครับสำหรับซอสเซี่ยงไฮ้นะครับตัวแรกเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับที่เชฟชาติเปลี่ยนนะครับ จะไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับท่านผู้ชมแบบ อ๋อนี่ซอสเซี่ยงไฮ้ แบบกระปุกแบบนี้นะฮะ ซอสเซี่ยงไฮ้แบบนี้จะไม่มีจำหน่ายแล้วนะท่านผู้ชมนะก็คือเอาแบบใหม่นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นแบบ อย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เชฟชาติวันนี้เชฟชาติมา คือต้นทุนนะท่านผู้ชมนะเราต้องปรับเปลี่ยนนะฮะ วันนี้จะ เวลาทำ ร้านอาหารหรือว่าทำ เมนูต่างๆนะท่านผู้ชมเราต้องหาคอร์สนะฮะหาคอร์สหา recipe นะครับมี recipe แล้วก็ต้องหาคอร์สนะฮะ หาคอร์สของเราว่าต้นทุน ต่อ1 portion 1จาน1อะไรเนี่ยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมวันนี้เชฟชาติก็มาหาแบบนี้เหมือนกันเพื่อที่จะให้แบบกระปุกนี้ราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะที่เชฟชาติทำนะฮะ วันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็จะมาบรรจุภัณฑ์นะฮะบรรจุภัณฑ์แล้วก็จะรู้ว่า ได้เท่าไหร่ ราคาต้นทุนเท่าไหร่นะครับถึงจะวางจำหน่ายให้กับ FC ได้นะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะ ทาง TikTok ก็จะมีวางตะกร้าให้นะครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะครับสำหรับ กระปุกแรกเลยนะสำหรับแบรนด์แรกเลยนะสำหรับ ซอสเซี่ยงไฮ้นะฮะก็ฝากท่านผู้ชมอุดหนุนติดตามรับชมแล้วก็ รวมถึงให้กำลังใจเชฟชาติด้วยนะครับ สู้ๆมากท่านผู้ชมนะฮะ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่ได้แบบ ไม่เอากำไรมากมายนะครับท่านผู้ชมนะพออยู่ได้นะครับเอาแบบ ให้ท่านผู้ชมได้ลองไปชิมกันนะครับสำหรับ สูตรนี้นะฮะเชฟชาติ ไลฟ์สดทาง TikTok ไปนะครับวิธีการทำนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ FC ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็สูตรที่เชฟชาติก็เคยทำให้ชมแล้วนะครับมีบางสูตรนะครับ เอาไปให้ FC ได้รับชมกันวิธีการทำนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดนะฮะช่วงหัวค่ำก็ทำให้ FC ได้รับชมกันบ้างแล้วเนาะนะฮะ สำหรับ ซอสเซี่ยงไฮ้วันนี้เชฟชาติคือเป็นการหาต้นทุนนะท่านผู้ชมนะหาต้นทุนว่า เราหนึ่งกระปุกเราจะอยู่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เวลาจะขายของ ก๋วยเตี๋ยวสักหนึ่งชามอย่างนี้นะฮะ เราใช้เส้นไปเท่าไหร่ใช้ผักไปเท่าไหร่ผักราคาเท่าไหร่เส้นเท่าไหร่เนื้อเท่าไหร่เนื้อหมูเท่าไหร่นะครับเนื้อหรือจะเป็นไก่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะน้ำซุปค่าน้ำซุปเท่าไหร่นะครับเราต้องมีนะฮะยืนพื้นไว้เลยว่า เรา จะ ต้นทุนสำหรับชามนี้ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับชามนี้ราคา10 บาท ชามนี้10 บาท ยังไม่รวมค่ากงค่าแก๊สอ่ะท่านผู้ชมต้องบวกให้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะบวกค่าแก๊สบวกค่าน้ำบวกค่าไฟบวกค่าทุกสิ่งทุกอย่างลงไปให้หมดต่อ1ชามนะฮะต้องคิดออกมาให้ได้สำหรับ1ชามนะครับ ไม่ใช่คิดรวมๆนะท่านผู้ชมนะ ต้องคิดสำหรับ1ชามว่าเราตีออกมาเป็นราคาเท่านี้สำหรับ1ชามต้นทุนเท่านี้นะฮะ ค่า ต้นทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าซอสค่าน้ำซุปค่าเส้นค่าผักค่าอะไรทุกอย่างนะฮะท่านผู้ชมนะเวลาการขายของนะครับ นั้นอยู่ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมนะเชฟชาติก็ ใช้รูปแบบเนี้ยเชฟชาติไปเสนองานให้กับ โรงแรมต่างๆนะฮะเชฟชาติก็ นำ รูปแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น recipe ที่เรามีอยู่แล้วต้อง เป็น เนื้องานของเรานะครับอย่าง เอาง่ายๆท่านผู้ชมอันนี้ทาง YouTube เนาะ อันนี้ไม่พูดยาวมากนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดพูดยาวเดี๋ยวจะ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ จ๋า ก็คือจะไม่พูดยาวมากท่านผู้ชมทาง YouTube เนาะครับ เพราะว่าเราไปเสนองานเนี่ยเราก็ต้องมีแฟ้มงานเราไปอ่ะก็คือจานนี้ราคานี้จานนี้ราคานี้นี่ก็แต่ละจานก็จะมีแบบราคาต้นทุนของเขาแต่ละจานนะครับนะฮะค่าน้ำซุปค่าไฟค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับค่าต้นทุนนะฮะทำเสนอไปในณ ตอนนั้นณอย่างวันนี้เชฟชาติก็คือมาทำเมนูนี้ นะฮะเพื่อที่จะอยากเอาไปให้ FC ได้ลองชิมกันเชฟชาติก็ทำราคาใหม่เพราะราคาต้นทุนนะครับท่านผู้ชม มันปรับเปลี่ยนกันตลอดเวลาเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ อย่างวันนี้ราคาเราต้องไปดีลกับ แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านะครับไปดีลกันนะครับไปดีลกันนะฮะ อย่างเราไปเราทำตัวเนี้ยเขาคิดเราอย่างพริกกิโลละ80อย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เขาจะมาคิดเรากิโลละ100ไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเวลาทำธุรกิจนะครับท่านผู้ชมนะ เราต้อง ไปเลยไปดีลไว้เลยว่าอย่างน้อย15วันท่านผู้ชม15วันวันนี้เราได้กิโลละ80เราต้องบอกว่า เราขอกิโลละ80อีก15วันนะถ้าเกิดราคาขึ้น คุณก็ขึ้นจะเป็น85เป็น90 95ก็ว่าไปนะครับแต่ต้องคุยราคานี้เพื่อยืนได้อีก15วันนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ว่าวันนี้80พรุ่งนี้ขึ้น90หรือขึ้น100เราตายท่านผู้ชมเราผู้ประกอบการเราตายนะครับต้องไปดีลงานให้ได้ไปคุยงานให้ได้ท่านผู้ชมนะครับทุกอย่างเลยฮะ ผัก อย่าง ฟ้าแดงพริกจินดาแดงรากผักชีเอ่ย กระเทียมเอ่ย มันคุมยากมากท่านผู้ชมนะครับนะท่านผู้ชมต้อง เอาให้แบบคุยให้รู้เรื่องนะนี่เชฟชาติต้องไปคุยกับเขาว่าโอเคผมพร้อมรับราคานี้อีก15วันราคานี้ห้ามปรับ นะครับ วันนี้เชฟชาติก็จะ มาทำคอร์ส ในวันนี้ในราคานี้นะฮะสิ้นเดือนเชฟชาติก็จะขายราคานี้ได้ถ้าปรับขึ้นเชฟชาติก็ ต้องยอมรับกับมันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับนะฮะท่านผู้ชมก็ฝากไว้นะครับสำหรับทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวเชฟชาติจะไปไล่ต่อทางอันนี้ Facebook มา Facebook ไหมเนี่ย YouTube แล้วเหรอโอ้ยกลับมาทานอะไรด้วยนะมา YouTube แล้วเหรอ เชฟชาติไปไวมากเลยเชฟชาติตอนนี้เชฟชาติเร่งมากเลยนะ กราบขอประทานเอ้ยไม่ใช่กราบขามไอ้กรอบเล็กกราบขอประทานอภัยโอ้โหตายแล้วไปใหญ่แล้วอันนี้อะไรทาง YouTube เหรอ YouTube นี่เธอจะไปไหนเนี่ยเธอมาเนี่ยเธอมานี่ก่อน เธอจะร้องเพลงแล้วเหรอ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเขาร้องเพลง อันนี้ YouTube เหรอท่านผู้ชมโอ้ยขอประทานอภัยมากๆเลยครับ <laughs> แล้วหยุด Facebook ไปยังไปแล้วเนาะโอ้ เดี๋ยวไป TikTok ต่อนะท่านผู้ชมนะใครยังไม่ง่วงนอนไป TikTok นะท่านผู้ชมนะ TikTok ยาวๆเลยทีเนี้ย เนี่ย ลืมบอกท่านผู้ชมเลย YouTube ได้เปรียบเลยเนี่ยมาทีหลังเนี่ยนะฮะเชฟชาติเจียวกระเทียมเจียวไว้นะฮะท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรใหญ่นะท่านผู้ชมนะ ขอกราบประทานอภัยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เชฟชาติจะไม่ได้จำหน่ายนะชุดนี้นะฮะเชฟชาติเดี๋ยวถ้าเกิดเชฟชาติทำเชฟชาติจะใส่เป็นแมสหรือว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้ากากที่กันอันนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เชฟชาติจะแค่หาราคาคอร์สนะฮะ แค่หาราคาคอร์สนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นสูตรใหญ่ท่านผู้ชมเวลาทำนะฮะท่านผู้ชมเชฟชาติทำเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องมีการเจียวกระเทียมไว้ก่อนนะฮะจะเจียวกระเทียมไปพร้อมกันไม่ได้ท่านผู้ชมจะคุมลำบากนะครับแต่ถ้าเจียวกระเทียมไปพร้อมกันอร่อยไหมอร่อยมากท่านผู้ชม the best เลยท่านผู้ชมนะฮะ แต่ว่าเราทำทานได้ กระทะเล็กได้แต่ว่าถ้าเกิดทำแบบใหญ่ๆเราคุมกระเทียมไม่ได้ท่านผู้ชม นะครับมันจะไม่พร้อมกันนะครับ เราต้องเจียวกระเทียมมาให้หอมเหลืองแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ สีเขาจะยังไม่เหลืองทองมากนะท่านผู้ชมนะ และเธออะไรเธอ นี่นะท่านผู้ชมอยู่นี่นี่เธอมาทักทายท่านผู้ชมแล้วเธอออกซ้ายออกขวาเนี่ย มาก่อนเร็วมาทักทาย FC ป๊ากันนี่นะฮะท่านผู้ชมต้องให้แบบอย่าเหลืองแบบออกแบบเหลืองทองแดงเหลืองแดงนะฮะท่านผู้ชมนะให้แบบออกเหลืองอ่อนๆไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ เดี๋ยวจะลงวิธีทำให้ท่านผู้ชมนะครับแต่เอาสะดวกสบายนะท่านผู้ชมนะ แนะนำสั่งไปทานนะท่านผู้ชมนะสะดวกมากๆนะครับติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเจ้าจะมี ให้อีกมากมายและหลายสูตรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับหลากหลายอีก ตัวซอสเลยนะครับติดบ้านไว้นะครับสบายๆ ครับ สำหรับเหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์เอ่ย อยู่อะไรอยู่เต็นท์ด้วยเดี๋ยวเธอ วันนี้เอามาเดินมาเดินหนึ่งเอาเก้ามาเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาโอเคบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายกราบสวัสดีกราบสวัสดีก่อนกราบสวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อนดิ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย นะครับฝากอุดหนุนป้าป้าด้วยนะ ฝากอุดหนุนป้าด้วยนะโอเคไป บ๊ายบายนะท่านผู้ชมนะทาง YouTube เนาะเดี๋ยวเธอจะโดนเนี่ยมันร้อนอยู่นะเนี่ย ไป1 2 3ไปเอาไป โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับไปทาง ไม่จะเป็นทางติดต่อทางนี้ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยว จะขึ้น เป็นคลิปให้นะครับพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวจะทักไปให้แอดมินทักไปรวมถึงทาง เฟซบุ๊กนะฮะรวมถึงทาง TikTok ก็จะมีปักตะกร้าให้นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็ยังตอนนี้ยังไม่ปักตะกร้านะตอนนี้เพราะว่าผลิตภัณฑ์ยังไม่มีนะครับนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับกราบขอบพระคุณ จากใจจริงนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนเชฟชาติมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ ยอดวิวก็ไม่มียอดวิวก็ไม่สูงยอดวิวก็ไม่กระเตื้องนะครับแต่ว่า FC ยังเหนียวแน่นหลายๆท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคนะครับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวชาติจะไปไลฟ์สดต่อนะ TikTok นะครับขอบคุณมากเลยเธอไปไหนเนี่ย แมวเหมียวด้านข้างนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะฮะขอกราบขอบพระคุณจากใจจริงจาก ใจเชฟชาติเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ